ตอนนี้อยู่ กับช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ค่ะ
เชื่อไหมพอหนูเห็นตัวเองร้องเพลงหนูอุดหูไปหนูน้ำ หนูแสบแก้วหู
ว้าว
นี่หนูเห็นคลิปเจ้าของหนูเปล่าเรื่องนี้ไม่หนูแสบ
อุ๊ย ผู้ชายโป๊ะ
คนอย่างหลอง ขี้ไล่ค่ะ
ผู้ชายโป๊ะ ผู้ชายไม่ใส่เสื้อ
อุ้ยเอาก็ได้อ่ะแม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องไหม โทรศัพท์แม่อีกเครื่องอ่ะ
ผู้ใส่ปะ อยู่กับพี่ปุ้ยหรือเปล่า
เนี่ยเสี่ยวอย่างมา
นี่จะ AirDrop เอาเพื่อน AirDrop
นั่นเลยใหญ่มาแล้วนะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ หนูเฮ็ดจังใดอะแม่
ฮะ
โทรศัพท์อีกเครื่องเดี๋ยวค่ะ
ได้อีกสองนาทีเนี่ย
อยู่กับพ่อปุ้ย
เที่ยวแอมเพื่อนจะรีบเที่ยวปันสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กำลังจะ AirDrop
อยู่กับพ่อปุ้ย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นเช้านี้
ลูกอยู่เรื่อย
ในละอีกหนึ่งนาที
เดี๋ยวอีกหนึ่งนาที
อยู่กับพ่อปุ้ย
แยกกับป้าว่ากันเนี่ย
หุ่นเราหุ่นเหมือนพี่ปันเลย
ไม่ยว่าน้องตัวเล็กกว่าพี่อีก
หนูเอวเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวถ้ามามีมีโอกาสมามีจะไปตัดไอ้เส้นเอ็นที่ไป
เนื้ อเอ็นด
คลองกับเวูทีน่ะไม่ใช่ตัดตัดตัดออกให้ทุกคนเลย
เมื่อหนูตาเรามันก็ออกอีกคือเก่า
มันก็เป็นคือเก่าแม่
มันต้องดึงอีก มันต้องดึงให้มันสุดได้อลูก
เห็นไหมคะ
แม่น
แต่ละคนนี่ถือสกัดดาวรุ่งอีหลีป่ะ
ไม่ ไม่จะตัดยังไงมันก็โดนเพราะอะไรลวดมันอยู่กับเวทีตลอดทุกวันอยู่แล้ว
มันมีลูกแม็กอยู่เทิงหันน่ะ
เราบ่สามารถเดาได้
มื้อนี้ ใส่ชุดดีๆ สุดท้ายก็เป็นแนวใส่ปลา ของ
ค่ะพ่อ
ของคือเขาใส่ดีเป็นได้
ของ
หนู
กับของเพราะว่ามัน
หนูเห็นของตั้งแต่ยางออกเปิดตัว
มีตะปูกับมันนี่เรื่องเวทีอยู่แล้ว
ดึงดึงไปยังสิอยู่
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตอนเปิดตัว
พูดเป็นยังแม่
ไหน
ครับแม่
อันนี้หนูฝากพี่อมแอมถ่ายรูปให้
ครับ
ได้นะ ขอบคุณนะคะ
พี่พี่น่ารักมาก นี่แม่ พี่พี่ก็น่ารักทุกคนเลย พี่ปันปัน พี่ออมแอม มาหาน้อง
ขอบคุณไปทางนี่พี่พี่มีนแม่ฮักน้องฮักแพ่งที่
โอ้ใช ขอบคุณพี่มีนนะคะ
เอาเอ่อที่ดัดขนตามาให้พวกเราทีมนางเอกนะคะน้องปอมแปะไอ้น้องแอมพี่ปันปันแล้วก็ใครบ้างพี่สุใช่
ที่ดาวคนตา ขอบคุณมาก
แม่สุค่ะแม่สุแล้วก็
ไหม แล้วก็
ใช้ดีมาก
น้องชมพู่ไหม ไม่ไม่อ๋อสามคนขอบคุณมากนะคะใช้ดีมากๆเลย
ขอบคุณแม่มีด้วยนะคะ
สี่คนพี่จอนด้วยไม่ใช่
เพื่อนว่าเพื่อนจีอันฝาก
มีพี่จอนมีพี่ออมแอม
ขอบคุณแม่มีน
มีพี่ปัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่มีนมาก
มากค่ะ
ซัพพอร์ตพี่แล้วก็คนรอบข้าง
มี พี่สุ แม่สุ ว่าเอิ้นพี่ได้เอิ้นให้เอิ้นแม่ แต่เนี่ยเอิ้นแม่บ่ได้เด้
ต้องเป็นพี่
ต้องเอิ้นพี่เด้
ต้องเอินพี่หนูเอินได้จังไดค่ะ
เออ
เรียกพี่ได้ไหม
พี่แม่ปิดคลิปให้หนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ไทย
อะไรนะหนู
ปิดคลิป
ปิดคลิปเหรอฝากช่องน้องฮักเพลงด้วยนะคะพี่น้องคะฝากช่องพี่อ้อมแอมน้ำเด้อค่ะ
ฝากช่องพี่ออมแอมและเพื่อน Official แล้วก็พี่ปันัปันนะ
คร บ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ปันปันลำเพลิน Official ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
โอ้ย
พวกเราต้องลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามพวกเราทีมงานสารเพลแพงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแฮงพี่น้อง
subscribe กันละค่ะอย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานสารเพลแพงสุภูสุขคนค่ะสำหรับวันนี้
ฮะ อะ
สวัสดีค่ะ
พี่อาเหรอ
กำลังเบลอร์ บ๊ายบาย
ไม่อยากแยงไป พี่อาไม่ใส่เสื้อ โอ้ยจะเป็นจากเป็นพี่ข้างเนาะ
ถามนะคะ
เราพนงเสือแม่เตรียมมาแย่งไปหาเรา
ค่ะบ่ได้แบบท้องเสียหรือว่าเป็นอิหยังเกิดขึ้นอิหยังมันบ่
น้อยค่ะเร็วมากขอบคุณค่ะ
โอ้ว่าแม่นกินทายาทาน้ำขาวเราลืม เราเลือกทาปากเป็นเวที
เจ้านี่อบอุ่นแห้งพี่น้องอบอุ่นแห้งแบบพี่ๆมาหาน้อง
มันก็บ่คือ
พี่ๆก็น่ารักทุกคนเลย
ว่าแม่นท้อง
พี่ปันปันพี่ออมแอม
ปากขาวออกเลย
ป้าตอนเย็นเจอกันลูก
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ออกทั้งพี่ลูกต้องพูดทุกคนล่างเสียใจ เอาก็มีเอาเอา
เออคันหงอีหลาถือของ
เอาลองเบิ่ง
แม่
ร่มนี้อย่าลืมนะลูก ร่มเราลืมไม่ได้เลย
หน้านี้หน้าฝนมันอันตราย
หมุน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 
หมุนบ่ได้ค่ะมันค้ากระดาษแข็ง มันค้ากระดาษแข็งหมุน
ไปไปเดินเดิน
คุณต้องปุ่นแม่เข้าไปทั้งหมดดีกว่า ลั่งหลาย
รถรถอยู่ทางหน้าจ้ะ
ออกทั้งพูนออกทั้งพูนทั้งนี้มันลั่งหลาย
เอาบ่อาป้าหัน
ลั่งเดี๋ยวเขาก็
ไปลูกไป
เดี๋ยวเขาจะอันนี้เรา เกะกะเขา
ไปค่ะ
ย่างตัวคนกันว่าลูกเกียร
ต่อกวนกันขึ้นเมียงมาอุ้ย
อืม
จิมี่ไผ
อันนี้ก็เอิน ย่างซ้อนท้ายกันที่
ย่างสวนไทย
เดี๋ยวอำเภอเคียง
ไปค่ะ อู้เป็นเดือนเศษกระเบื้องเป็นตะบาดตีนดีเนาะ แย่งย่านคนหน่อยมันถอดเกือบแลนอยู่ ต้องเมืองสถานที่คนเด้อลูกเอ้ย สิถอดเกือบแลนบ่ได้เด้อสาว
แรงครับ จักยังเป็นยังของว่าลุง
สวัสดีค่ะคุณลูกโลโก้จ้ามื้อนี้พอกัน
ป้า ดอีแม่ นักบ่โอ้
อ๋อ ของน้อง ไปห้องมาแรงพอกันจ้า บาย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 
จะบอกแห้งจะบอกแห้ง
<laughs>
อย่าเว้าแห้งทุเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนได้ยิน มันสิยาก
เออ ยากแล้ว
หนูได้ยินแล้วนี่
เนี่ย ไม่ได้ยินหรอก
โลจักบาทบุ
ถ้าลูกไปพักใส่ปุ๋ย
เอาทุเรียนแล้วเนี่ย
เอากันยังว่าย่านได้ยินขึ้นรถ
เอา
ตีจักบาทเด้นี่
ขึ้นรถ
กินบ่ได้
พอแห้งบ่ได้นี่ยังหูหน่อยได้ยินเสืออยู่
ขนาดถ้าบอกกันค่อยๆนึงยังได้ยินนะ
เออไปทางนี้ หาจากอำเภอ
พอไปละค่ะ มื้อแลงพอกันจ้า
จากอำเภอบ่น่าเกินสิบกว่าโลเนี่ยนะ
มื่อนี้ลูกสาวโมมาส่งเลยค่ะ
สาว
ไปนอนจะใส่บุนี่
ลูกสาวฟุกมื้อนี้บกพร่องหน้าที่
มันนอนหลับ
สงสัยมันเมื่อยมันนอน
แม่บ้า
สงสาร
บ๊ายบาย
สามคุณอ่ะมันบอกคุยสามสามคุณบอก
บาย เออ
บายค่ะ
ว่าไปเดินทางปลอดภัยลูก
พ่อไปละค่ะ
จ้าจ้า
มื้อแลงพอกันจ้า อืม ไปค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของแม่
เดี๋ยวเก้าวิแปดวิ
ร้อยสามสิบกว่าโลมตัวนี้
กำลังสิเดินทางพี่น้อง
แรงนี่นะ นี่ตอนนี้แหละ
ปะโกก็มาส่ง มีหลายคนมาส่ง อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยค่ะ
ไปอำเภออำเภอร้อยยี่สิบสี่โล